สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ยายมะนาวพาเพื่อนๆ ชมทุ่งนา ที่เต็มไปด้วยฝูงนกค่ะเพื่อนๆ ฝูงทุ่งนาตอนนี้ ร่มรื่นมากๆค่ะ นั่นนั่นนั่น สีขาวๆที่มองเห็น ก็คือฝูงนกนะคะทุกคน ฝูงนกที่เขากำลังกิน แมลง ที่อยู่กับแม่วัวค่ะทุกคน อยากให้ทุกคนได้เห็น และได้ชื่นชมความเป็นธรรมชาติด้วยกันค่ะ บนท้องฟ้าวันนี้แจ่มใส นกบินขวักไขว่ไปมา แม่วัวก็แล่เล็มหญ้า ที่ยังไม่ได้คาดนาหว่านไถ นู่นนู่นนู่นมองไปไกลๆค่ะทุกคน เอาเอาเอา มีคนกำลังไถนาด้วยค่ะ ไถนาทุกวันนี้ แบบง่ายๆทำนาแบบง่ายๆค่ะ ไม่ได้ใช้ ไถที่คนเดินตามเหมือนสมัยก่อนแล้ว ทุกวันนี้ใช้รถไถ แบบนั่งขับ พรวนดินหว่านข้าว ไปในแปลงนาค่ะสำหรับแปลงนาของยายมะนาวแปลงนี้ ยังไม่ได้หว่านข้าวนะคะ นี่ค่ะ ฝูงนก ความเป็นธรรมชาติ นกกระยางขาวค่ะ เพื่อนๆ สัตว์ ในโลกใบนี้ พึ่งพาอาศัย ซึ่งกันและกัน แม่วัวและเล็มหญ้า แมลงเล็กน้อยบินออกจากต้นหญ้า ฝูงนกกา ก็มาคอยจิก กินแมลงไปด้วย เป็นผลพลอยได้ของนกเลยค่ะทุกคน ความเป็นธรรมชาตินะคะทุกคน อยู่กับธรรมชาติ แบบมีความสุขค่ะทุกคน ดูค่ะ เขาจะอยู่กันเป็นฝูงนะคะ นกกระยางขาว ดีค่ะ บรรยากาศบ้านนา นู่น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 คอยดูว่าเราจะเดินไปใกล้ๆ แล้วเขาจะบินไปไหม บินแล้วค่ะทุกคนบินไปแล้วนู่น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  บินเป็นฝูงไปเลยค่ะ ไปแล้ว ดูดูค่ะ สีขาวๆของฝูงนก บินไปแล้วค่ะทุกคน ส่วนแม่วัว ก็และเล็มหญ้าตามเดิมจ้า สำหรับคลิปนี้ เพื่อนๆ กดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะสำหรับช่องเล็กๆ ของยายมะนาวพาชมธรรมชาติค่ะ